สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม หลังจากห่างหายไป โดนนะครับผมก็ มีภารกิจหลายอย่างอยู่นะครับ <laughs> ก็มื้อนี้ก็ เฮาว่างแล้วนะครับพี่น้องเฮาว่างแล้วก็สิถือโอกาสพาพี่น้องมา ลงหนองครับมื้อนี้เฮาสิมาใส่เบ็ด ปอมนะครับผมเบ็ดปอม เบ็ดปอมเบ็ดโฟมเฮานี่ละ <coughs> แล้วก็นี่ครับผม เหยื่อที่ผมหามาได้เนาะครับ เป็นเหยื่อหอยเชอรี่นะครับผม หอยเชอรี่ก็ ผมใส่ทุกส่วนของหอยเลยนะครับ นี่ครับผม หั่นมา ใส่เบ็ดกะ <coughs> ไม้ด้านหลังครับผมไม้ด้านหลังก็เป็นไม้ ชนน้ำพุนะครับเป็นหนอง ที่ หญ้าฮกๆนะครับผือหลายๆที่มาล่องครับผมเพราะว่า กะ บ่ได้มาโดนแล้วเบิ่งกันครับผมว่าปลามัน เพราะว่าล่าสุดเฮาใส่ไปนี่ก็เหยื่อบักหอยนี่แหละครับถือว่ากินดีอยู่ครับปลามันสิยังกินบ่ รอบนี้มันสิเป็นจังไดเนาะครับ ปลาก็ สิมีหลากหลายอยู่ <coughs> รอบที่ผ่านมา ก็นี่ครับผมสุขภาพก็บ่ค่อยดีปานใดช่วงนี้ก็ ยังแบบว่า มีไอมีหยังอยู่ <coughs> มีไอมีหยังอยู่ครับพี่น้องครับ แบบ เขาเอิ้นได้ อาการบ่ทันได้ เต็มที่ปานใด เขาเอิ้น สุขภาพบ่ทันได้เต็มร้อยนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ก็ผมก็ว่างแล้ว กินยาไว้ก็ ป้องกันได้ดอกครับพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวสิพาลุยหนองนำกันครับผมไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยนำกันครับ ไปครับ ปลานะครับพี่น้อง ปลายังนี่ ปลาคอครับ <laughs> ไปแล้วคุณ <laughs> ตบปบปนอยู่เด้บ่เอาครับพี่น้อง นี่ครับหอยเฮาพี่น้อง หย่อนลงไป โอ้โห โอ้ยพี่น้อง หอยหยังนี่ เอ้ยแตกเอเล่เลย หอยนกด้วยนี่ มองนกนอนเข้าไปนะ โอ้ยเอเล่เลยครับ เอาใส่ไปมองนกนอนนี่จักหลังกัน ครับผมเหยื่อเขามีทั้งก้นทั้งหัว เอาทุกส่วนของหอยเลยครับมาใส่ นี่เป็นส่วนก้นมันนะครับพี่น้อง ขดเลย โบะนี่ หยอดลงไป ปุ๊บ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจังถามมาลุ้นผลงานกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ อากาศก็ เมื่อคืนมีฝนตกมาจังหน่อยอยู่ครับผม นี่ครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลงอยู่เลยครับพี่น้องช่วงนี้เดี๋ยวกลางเว้นร้อนหลาย ก็มีฝนมานำแนวเทื่อยามกลางคืนครับผม แปลกแปลกนี่ครับผมบรรยากาศ หิมหนองครับไปครับผมไปลุ่นเบิ่งเบ็ดนำกันครับ ไปได้บ่หกเลย โอ้บ่ได้ใส่ถุงมือมานำ โอ้ยหลังนี่ลากมาพี่ น้อง ลากเขาผือเลยครับ โอ้ย มีโตครับพี่น้องโอ้พี่ ตาย คอตรงงามอยู่ โอ้ ครับผม สวยเลย ลากเขาผือโอ้ แต้มแรกงามครับ เงียบดีแท้ละพี่น้องเอ้ย ไว้หมุนมาน้ำนี้เลย มันเป็นจังไดล่ะพี่น้อง โอ้โห หลังนี้มีสูครับมีสู หลังนี้มีสูครับ หลังนี้มีสู้ครับพี่น้อง ปลายังล่ะ โอ้ยปลาคอครับ นี่ แต้มสวยอยู่ครับ หลังนี้ก็มีดินนะครับพี่น้องหลังนี้ก็มีดิน ได้ยินเสียงดิน โอ้โห ปลาคอ ปลาตัวบ่ใหญ่นะครับพี่น้อง นี่ครับผมตัวปลา มาแล้วส่วนใหญ่จะกินเลิกอยู่ครับ โอ้ยหลังนี้มันมีแนวกินเหยื่อยัง คือเก่า เอ้า เหยื่อยังครับ หลังนี้นั่นนะครับพี่น้องหลังนี้ไม่ดึงอยู่ ปลาดึงอยู่ ตัวน้อยตัวใหญ่ซ้ำใดแล้ว โอ้ ขอน้อยครับ นี่ ตัวปลา โอ้แมงวันกันหลาย หลังนี้ โอ้ หลังนี้ก็ไม่ดึงนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันครับ โอ้โหปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่ตัวนึงพี่น้อง โอ้โห ปลาดุก ดุกตรงนั้นขอดึงของ โอ้ย ขอดีแท้ นี่ครับผม โตปลาดุก เหลืองอุยหุยเลย นี่ หลังนี้คือมีพันหญ้าพี่น้อง พันหญ้าเด้อยู่บ่ มีโตบ่ โอ้ย โอ้ย ปลาค่อไหม นี่ครับผม โตปลา ผมบ่ใหญ่ครับ หลังนี้ ปอมติงดุบดับดุบดับอยู่พี่น้อง แม่นบ่ มีปลาบ่ ติงดุบดับดุบดับอยู่นะ ปลาบ่ล่ะ ปลาบ่ โอ้โห โอ้ย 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 เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้โห โอ้โห ปลาดุก ปลาดุกใหญ่เลยพี่น้อง สวยๆเลยตัวนี้ เอาละครับ นี่ โตงามๆ หลังนี้เป็นจังใด เงียบครับ หลังนี้ มีปลาอยู่เด้ครับพี่น้อง ขอเบิ่ง เป็นปลาค่อครับ ตัวนี้ตายครับ ค่อน้อย ติด ติด โอ้ย ปลาค่อน้อยครับ นี่ เงียบครับ นี่ครับผม เราอยู่ในป่าผือเลยครับ มีดินนะครับ โอ้โห ไปเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหปลาดุกครับ ดำเมี่ยมเลยครับตัวนี้ หลังนี้มี หญ้าพัน จุ่มหากันได้พี่น้องนี่ ปลาบ่ล่ะ ลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ โอ้โห โอ้ย พี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้โห ปลาดุกผม ปลาดุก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  พวมสิตายเลยเด้พี่น้อง นี่ครับผมแต่ว่าก็ยังสดอยู่ สวยๆครับ น้อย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  โอ้ย <laughs> ว้าย นี่แหละ โอ้ย มาแต่เสเนี่ยเปียกมันยอดอยู่นี่ สมุน ไปทัวร์เด้อ หาอยู่นี่แหละปิงกัดเด้ปิงหลายอยู่เด้ <laughs> ไป จะไปเลิกเด้แข่กินเด้ อุ้ย หลังนี้ ถือพี่น้องว่ามันบ่ถือ ว่าแม่นบ่ถือปลาขอครับนี่ สวยๆ พี่น้องข้างหลังนี่ เฮ้ย หลังนี่มีลุ้นนะครับ มันพันหญ้าอยู่ครับนะ จังตัวน้อยๆล่ะ <laughs> ขอหน่อย หลังนี้ โอ้ ทางนี้เหยื่อยังครับพี่น้อง หลังนี้มีลุ้นนะครับ หลังนี้มีลุ้น มันพันหญ้านะครับ พันหญ้า พันหญ้า โตบ่ล่ะ โอ้ หญ้าหวาย โอ้โห ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกครับ เอา เอา สวยงามครับ โอ้ ดุกงามๆอีกแล้ว ครับพี่น้องเฮากู้เบ็ดแล้วนะครับ กู้เบ็ดแล้ว เสียงปลาไหลสวบกันในผือมันพี่น้อง นี่แหละครับ โอ้ยหลายหนักตึงครับเดี๋ยวไปเทเบิ่งกัน ไปสรุปผลงานครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา โอ้ยปลาดุกไหม ตัวนี้น่าจะ ไข่น้ำเด้อครับเบิ่งจากท้องใหญ่ๆ นี่ครับผมโอ้ย ตัวปลาพี่น้อง ดุกงามๆตัวนี้เหลือง ส่วนใหญ่ ปลาคอกับสีรุ่นนี่แหละครับผมรุ่นปน ปลาดุกเข้าสิตัวงามเลยครับพี่น้องโอ้ย เป็นนี่กัน รุ่นงามๆนะปลาดุก มื้อนี้เขาได้ปลาดุกกับปลาคอครับผม ปลาแนวอื่นบ่มีเลยครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเขา เต็มๆอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เหยื่อบักหอยกับเบ็ดปอมเบ็ดโฟมเฮาก็ถือว่าได้การครับได้ปลาตัวงามๆอยู่ครับผมโดยเฉพาะปลาดุกนะตัวงามแห้ง ก็นี่แหละครับผม มาจัดเบ็ดเหยื่อ บักหอย นี่แหละครับผมไม้เฮาด้านหลังไม้กว้างๆปลาห้องหกนี่แหละ ก็ถือว่ากินดีครับผมเหยื่อบักหอยช่วงนี้ก็ ฝนตกใหม่ๆจังซี่กินดีเดี๋ยว สิมาจัดให้พี่น้องเบิ่งอีกครับผม ก็สิย้ายฟังไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันจังบ่ลึงนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิป ต่อไปสิมีหยังก็ทารุ่นทาเบิ่งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ